ครูมีเวลาให้ทำชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่หนึ่งมาดูเลยนะคะ ข้อที่ไม่ได้ทำก็คือหกแปดเนาะเพราะฉะนั้นดูข้อที่หนึ่งก่อน การสับบดอาหารให้มีขนาดเล็กมีผลต่อการย่อยอาหารอย่างไรทำให้มันชิ้นเล็กเพื่อ เพื่อเพื่ออะไรคะ
ดูดซึม
ดูดซึม แล้วไงต่อ อันนี้เหรอ กลืนง่าย ดูดซึมง่าย ข้อนี้เหรออ่าหรือว่าอาหารซึมผ่านผนังลำไส้เล็กได้ง่ายเออหรืออาหารชิ้นอาหารมีขนาดเล็ก ดูดซึมง่าย อาหารมีพื้นที่ผิวสัมผัสกับน้ำย่อยได้มาก การบดสับให้มีขนาดเล็กมีผลต่อการย่อยอาหารอย่างไร เด็กๆคิดว่าบอกให้เลยนะ ที่ทำให้มีขนาดเล็กยังไม่เกี่ยวกับการดูดซึมนะ เพราะอะไร มันยังไม่ทันย่อย มันยังไม่ทันย่อย มันจะดูดซึมเลยไหม ยัง แต่ที่เราต้องทำให้มันมีขนาดเล็ก เพื่อให้มันสัมผัสค่ะลูกกับน้ำย่อยได้มาก เพราะเขาถามว่าส่งผลต่อการย่อยนะ ไม่ใช่ส่งผลต่อการเอ่อนำสารอาหารไปใช้นะลูก เพราะฉะนั้นมันมันยังไม่ได้เป็นสารอาหารเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มองเรื่องในแง่ของการดูด เราจะดูเรื่องว่ามันเพิ่มน้ำย่อยได้มากๆ มันก็จะย่อยทำให้ทำให้ย่อยอาหารได้ได้ดี ได้เร็ว ต้องตอบข้ององูนะสำหรับข้อนี้ คือเวลาดูนะ บดสับอาหารให้มีชิ้นเล็กๆ กับอาหารชิ้นใหญ่ แช่อยู่ในน้ำย่อยเหมือนเหมือนกัน อาหารชิ้นเล็กก็จะเจอน้ำย่อย พื้นที่ที่เจอน้ำย่อยเนี่ย มันจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า พื้นที่มันจะมากกว่า อาหารที่มีชิ้นใหญ่นะลูก เพราะฉะนั้นเวลาเราเลยก็ต้องเลยตอบข้ององูนะคะ นี่คือน้ำย่อยนะ อ่ะโอเค ส่วนข้อที่สองอวัยวะใดไม่เกี่ยวข้องอ่ะเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีการย่อยมีแต่การดูดดูดซึมนะ ดูดกลับ แล้วก็เอ่อเอากากอาหารที่เหลือปล่อยทิ้งออกไปนะคะ ข้อที่สามคนที่เป็นโรคมะเร็งถุงน้ำดี ไม่ควรรับประทานอาหารประเภทใด จะดูว่าควรหรือไม่ควรรับประทานอาหารประเภทใดก็ต้องดูว่าน้ำดีทำหน้าที่อะไรนะคะ ช่วยให้ไขมันแตกตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นโรคมะเร็งที่ทำให้ถุงน้ำดีบกพร่อง คุณก็ไม่ต้อง คุณก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทไขมันอะไรที่มีไขมันเยอะที่สุด
ไก่ย่าง หมูทอด
ไก่ ไก่ย่างไก่เป็นโปรตีน หมูเป็นโปรตีน แต่ว่าพอมันทอดปุ๊บมันเลยมีอะไรเกิดขึ้นคะ น้ำมันและในหมูกับในไก่อันไหนมีน้ำมันมากกว่ากัน หมูนะเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อนี้เออสี่ถ้านักเรียนรับประทานข้าวผัดกุ้งอวัยวะใดที่ย่อยกุ้งเป็นอันดับแรกกุ้งเป็นโปรตีนย่อยโปรตีนลำดับแรกนะคะก็ต้องเป็นเออกระเพาะอาหารถูกต้องถูกต้องกระเพาะอาหารที่ห้า
กุ้งเป็น
เมื่อเราจับชีพจรถ้าเราจับชีพจรที่ข้อมือตัวเองจะรู้สึกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจตึกตักตึกตักตึกตักเกิดจากเออมีเพื่อนตอบว่าเกิดจากการสูบฉีดเลือดออกจากหัวใจเส้นเลือดแดงหัวใจตัวปุ๊บบีบตัวปุ๊บเลือดไหลออกจากหัวใจมันเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของชีพจรข้อที่หกไม่ต้องทำแต่จะให้ตอบก็ได้นะเมื่อหายใจเข้าลักษณะการเปลี่ยนแปลงข้อใดไม่ถูกต้องหายใจเข้า ซี่โครงยกสูงกระบังลมเลื่อนต่ำถ้าบอกว่ากระบังลมยกสูงก็เลยเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องเออปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้นถูก กระบังลมลดต่ำถูกซี่โครงเลื่อนสูงถูกข้อที่เจ็ดฮีโมโกลบินในเลือดอ๋อฮีโมโกลบินเนี่ยในเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่อะไรเราบอกว่าฮีโมโกลบินเนี่ยมันมีเหล็กเหล็กช่วยอะไรคะลำเลียงแก๊สออกซิเจนธาตุเหล็กหน้าที่สำคัญคือจับออกซิเจน เออเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นช่วยลำเลียงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะข้อที่แปดไม่ต้องทำแต่ว่าก็ตอบได้อวัยวะใดทำหน้าที่กรองของเสียกรองกรองน้ำเครื่องกรองน้ำในร่างกายเราก็เปรียบเสมือนกับไตไตไตเพราะฉะนั้นก็คือไตนะ อวัยวะใดทำหน้าที่ปรับอุณหภูมิของร่างกายเราบอกแล้วเวลาร้อนๆร่างกายมันจะเย็นโดยไหลออกไปกับอะไรคะไหลออกไปกับเหงื่อความร้อนออกไปกับเหงื่ออ่ะต่อมาการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมีผลดีอย่างไรก็ต้องมันเคี้ยวก็เกี่ยวเนื่องกับการย่อยทำให้ย่อยง่ายขึ้นอ่ะโอเคนะคะชุดที่สองการดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำกินเหล้านะคะก่อให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะส่วนใด เขาบอกว่าคนกินเหล้ามากๆเป็นโรคอะไรคะ
ตับแข็ง
คือดื่มสุราเนี่ยตับแข็งอวัยวะใดที่ทำที่ได้รับน้ำดีจากตับเพื่อช่วยย่อยไขมันก็ต้องเป็นลำไส้เล็กเมื่อเราเคี้ยวข้าวให้ละเอียดแล้วอมไว้ในปากจะมีรสหวานเกิดจากกระบวนการย่อยทางเออย่อยทางเคมีทำให้เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเกิดการ เปลี่ยนแปลงข้าวเป็นสารเคมีอ้าวเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าเป็นกอไก่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ เวลาหายใจใช้อะไรใช้จมูก
ที่จมูก
ใช้ปอดเออใช้ปากไหมหายใจเราไม่ใช้ปากหายใจเนาะข้อที่ห้าเมื่อหายใจออกลักษณะการเปลี่ยนแปลงใดถูกต้องหายใจออกเมื่อกี้หายใจเข้ากระบังลมลดต่ำหายใจออกกระบังลมก็ต้องสูงขึ้นอันไหนถูกต้องถูกต้องกระบังลมก็ต้องสูงขึ้นเอออันนี้ก็ต้องถูกนะอ่ะโอเค อาหารที่เรากินถูกย่อยครั้งแรกเลยก็ที่อวัยวะก็ถูกย่อยครั้งแรกที่ปากนะคะหนูดีกินขนมปังกับนมสดอวัยวะใดบ้างที่ย่อยขนมปังและนมสดหนูดีกินขนมปังนมสดนมก็คือโปรตีนขนมปังก็คือแป้งเพราะฉะนั้นก็ถูกย่อยที่ตามลำดับตามลำดับใครตอบกอไก่มาผิดเลยนะก่อนเอาออกไปก่อนถ้าถ้าเป็นแป้งนะคะก็ต้องถูกย่อยที่ปากนะคะนมก็ต้องถูกย่อยที่กระเพาะเพราะว่าครูบอกแล้วกระเพาะจะย่อยนมได้ขอไข่อ่ะโอเคการย่อยอาหารสิ้นสุดลงเมื่อใดสิ้นสุดลงการการย่อยจะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กถูกต้องนะคะเพราะลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวรับรู้ได้จากลิ้นเพราะลิ้นเรามีปุ่มรับรสเอ่อข้อที่สิบนะคะอวัยวะข้อใดเป็นอวัยวะที่ติดต่อกับกระเพาะอาหารกระเพาะนะเหนือกระเพาะไปก็ต้องเป็นหลอดอาหารต่ำกว่ากระเพาะลงมาก็ต้องเป็นลำไส้เล็กเพราะฉะนั้นตอบขอไข่อ่ะสองชุดได้เท่าไหร่แล้วลูกอ่ะมาดูข้อชุดที่สามข้อสามกับข้อสิบ อ่ะข้อที่สามเขาบอกว่าเด็กหญิงฝ้ายเนี่ยนำแผ่นกระจกมาอังที่บริเวณจมูกเออในเนี้ยเด็กๆเด็กๆเคยทำเคยทำไหมถามว่าทดลองเรื่องอะไรคะ อันนี้เอาจมูกอังจมูกอังที่แผ่นกระจก ดูจะสังเกตว่าแผ่นกระจกมันจะเกิดอะไรขึ้นที่แผ่นกระจกอ่ะเวลาเจอจมูกเราเข้าไป
ไอน้
มันจะเป็นไอเป็นฝ้าใช่ไหมคะเป็นฝ้าเกาะแถวๆที่กระจกแสดงว่ามันต้องมีไอน้ำตอนนี้ไอน้ำมันจะเป็นไอน้ำจากการจากอากาศภายนอกหรือว่าไอน้ำจากการหายใจออกเด็กๆหนูมาอังเวลาหนูหนูอังปุ๊บหนูก็ต้องหายใจปกติป่ะ หรือหนูจะหยุดหายใจ <laughs> เออก็ต้องหายใจปกตินะหนูคิดว่าไอน้ำที่เกิดขึ้นมันเกิดจากไหนคะถ้าเกิดจากอากาศภายนอกถามว่าเราเราต้องมาอังที่จมูกไหมมันก็ไม่ต้อง
ไม่
เออมันก็วางไว้เฉยๆก็ได้แต่ว่าที่มาอังที่จมูกแสดงว่าไอน้ำเกิดจากการที่เราหายใจออกนะคะอ่ะข้อที่สิบอาการท้องผูกเกิดจากสาเหตุดังข้อใดลำไส้ใหญ่บีบตัวน้อยกว่าปกติใช่ไหมรับประทานอาหารที่มีเส้นใยมากเกินไปใช่ไหม กากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกินไปใช่ไหมลำไส้ใหญ่ดูดน้ำกลับน้อยกว่าปกติสาเหตุของท้องผูกข้อไหนที่แบบว่า ถูกชัวร์
ซี
ซีกากอาหารอยู่ในลำไส้ใหญ่นานเกินไปเออข้อไหนคิดว่าผิดเอางี้ก่อนครูครูบอกว่าให้เด็กเนี่ยพยายามตัดตัดช้อยออกครูละงงเลยอ่ะตกลงของไอ้กลมๆสีดำนี่คืออะไรถูกใช่ไหม ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดน้ำกลับ คือ ดูดน้ำกลับน้อยดูดน้ำกลับน้อยแสดงว่าในกากอาหารจะต้องมีน้ำมากถ้ากากอาหารมีน้ำมากมันจะเหลวหรือมันจะแข็งน้ำมากมันก็ต้องเหลวจริงเปล่า แสดงว่าตรงนี้เหลวถ้าเหลวมันจะผูกไหมเออแสดงว่าข้อนี้ผิดเออข้อดี
ใช่ อ่าง
ผิดเพราะฉะนั้นข้อไหนที่มีดีผิดไปเลยปึ๊บ โอเค ง่ายไหมคือข้อนี้ถ้าวิเคราะห์ดีๆนะมันจะบอกว่าไอ้เนี่ยไม่ใช่ท้องผูกอันนี้ถามว่าลำไส้ใหญ่บีบตัวน้อยเกินไปอ่าอาจน่าน่าจะใช่ใช่ มีส่วนใช่รับประทานอาหารที่มีเส้นใยมากเกินไป จริงๆอ่ะมันก็จริงนะเพราะว่าวันไหนที่ครูกินผักเยอะๆท้องผูกนะกินกำลังดีจะช่วยให้เราถ่ายได้ สองสามสี่นี้นะคะ อ่ะเขาบอกว่าข้อที่สอง ลำไส้ใหญ่ของคนทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ ย่อยโปรตีนใช่ไหมลำไส้ใหญ่ก็ไม่ใช่ เออย่อยไขมันไหมลำไส้ใหญ่ก็ไม่ใช่ดูดซึมน้ำแร่ธาตุวิตามินและน้ำตาลจากกากอาหาร อ่ะมันดูดมันดูดมันดูดมีดูดสองข้อดูดอนุภาคสารอาหารทุกชนิดไม่ใช่ นะคะไม่ใช่เพราะนั้นตอบคอควายข้อหนึ่งตอบอะไรยูเรียที่ปนมากับปัสสาวะเกิดจากการสลายตัวของ ยูเรียเนี่ยมันจะมีกลิ่นยูเรียนี่คือกลิ่นฉี่เลยนะลูกกลิ่นฉี่ไม่ได้เกิดจากการที่เรากินข้าวกินแป้ง กลิ่นฉี่เกิดจากการที่เรากินพวกเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นนะมันก็จะตอบ ข้อที่สามกระเพาะอาหารย่อยอาหารชนิดใดมากที่สุดเราบอกแล้วที่กระเพาะเกิดการย่อยโปรตีนงองูนะคะ ไส้ตรงทำหน้าที่ไส้ตรงมันก็ต่อจากทวารหนักแล้วนะเพราะฉะนั้นก็มันต้องกำจัดสู่ภายนอกค่ะอ่ะไปเลยนะสารอาหารใดที่สามารถปนออกมากับน้ำปัสสาวะของคนได้ น้ำปัสสาวะก็ต้องมีน้ำในปัสสาวะต้องมีน้ำต้องมีกลิ่นแสดงว่าต้องมียูเรีย ต้องมี ใครเคยกินฉี่ตัวเองมั้งเขาบอกว่าเป็นการเป็นแพทย์แผนแผนดั้งเดิมนะในฉี่นี่มีมีแร่ธาตุอยู่นะ <laughs> มันมีเกลือแร่ได้ เพราะนั้นตอบข้อนี้นะแต่น้ำตาลไม่สามารถที่จะออกมากับฉี่ของเราเม็ดเลือดแดงถ้าเจอเลือดเจอความหวานนี่แสดงว่าคุณระบบขับถ่ายคุณมีปัญหาแล้วนะโปรตีนออกมาไม่ได้นะเพราะของดีๆมันต้องอยู่ในลำไส้เล็กต่อไปชุดที่ห้า เจ็ด เก้า สิบ ข้อเจ็ดอาหารชนิดใดถูกย่อยเป็นอันดับแรกอันดับแรกก็ต้องอยู่ที่ปากใช่ไหมคะปากก็ต้องย่อยอะไร ย่อยแป้งข้าวอ่าเพราะฉะนั้นแป้งข้าวน้ำตาลเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นขนมปังอ่ะเมื่อออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆต้องหายใจอ๋อข้อแปด ข้อแปดจะตอบอะไรดีมีไม่ได้ทำเนาะทำข้อเก้า ทำหน่อยดีกว่าออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆต้องสูดหายใจเข้าถี่ๆเพราะอะไร ระบายความร้อน
ขับก๊าซคาร์บอนรับก๊าซออกซิเจน
ระบายความร้อนไปกับเหงื่ออันนี้มันเกี่ยวกับเหงื่อไม่เกี่ยวกับหายใจ เป็นการ
รับก๊าซออกซิเจน
ออกกำลังกายมากๆร่างกายเราจะเกิดการทำงานเยอะของร่างกายพอทำงานเยอะๆมันจะมีของเสียเกิดขึ้นมาเยอะมากในร่างกายเพราะฉะนั้น ที่เราต้องหายใจแรงๆเพื่อกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนมันตอนที่เราหาวอะ คือปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายมันสูงเราก็เลยหาวออกไปนะคะค่ะข้อที่เก้าในร่างกายบริเวณใดที่มีการดูดซึมสารอาหารมากที่สุดก็ต้องบอกเลยจุดที่มีการย่อยมากที่สุดก็ต้องดูดซึมมากที่สุดก็คือลำไส้เล็กนะคะนารีอาศัยในบ้านหลังใหญ่ริมถนนใกล้สี่แยกจราจรการจราจรแออัดทุกวันอาจได้รับอันตรายต่อระบบใด
หายใจ
ก็ต้องระบบหายใจมันจะเกิดอาการระคายเคืองโควิดเป็นอาการที่เป็นอันตรายต่อระบบใดโควิดของเราโควิดสิบ
ระบบหายใจ
ระบบหายใจนะเพราะฉะนั้นคุณจะเตถ้าคุณเป็นโควิดคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคอไอ เออมีไอมีเจ็บคอแล้วก็หายใจไม่สะดวก นี่คือระบบ หายใจทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะโอเคนะคะก็ประมาณนี้